ตัดเกรดแข้งหงแดง หลังเกมพ่ายนิวคาสเซิลนัดชิงคาราบาวครับ โดยการให้คะแนนนี้มาจากเว็บไซต์ Liverpool Echo นะครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตู เควิน เคเลเฮอร์ หกจุดห้า คะแนน โดยถึงแม้เคเลเฮอร์นะครับ จะเสีย สอง ประตูโดยหมดสิทธิ์กับจังหวะเซฟ แต่ว่านอกนั้นโดยรวมไม่มีความผิดพลาดใดๆนะฮะ การยืนตำแหน่งและการออกบอลด้วยเท้าก็ยังสามารถทำได้ดี และมีเซฟ สองถึงสาม จังหวะที่ไม่ทำให้ทีมแย่ไปกว่านี้นะครับ แบ็คขวาจาเรลคอนซ่า เจ็ด คะแนน เรียกได้ว่าทำได้ดีเกินกว่าที่คาดหวังเอาไว้ แม้ว่าการที่เขายืนอาจจะไม่ได้ช่วยในเกมรุกมากนัก เหมือนตอนที่เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนยืน แต่ก็มีความพยายาม และเวลาเข้าบอลยังเข้าแบบใส่เต็ม ดูมีความตั้งใจมากที่สุดคนหนึ่ง รวมไปถึงในช่วงท้าย ต้องปรับตำแหน่งหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้เพื่อนร่วมทีมเลย เซนเตอร์คนที่หนึ่ง อิบราฮิมาโคนาเต้ ห้าจุดห้า คะแนน โดยโคนาเต้นะครับ ดู drop ลงไปอย่างชัดเจนในช่วงหลัง มีทั้งจุดดีและจุดไม่ดี แต่ว่าการเคลียร์บอลถือว่าทำได้ไม่ดีหลายครั้ง นั่นจึงทำให้ถูกนิวคาสเซิลสามารถเอาบอลกลับมาบุกใส่ได้ และในท้ายที่สุดต้องถูกเปลี่ยนตัว เพื่อเติมเกมรุกหลังทีมเสียไป สอง ประตูนั่นเองนะครับ เซนเตอร์คนที่สอง เฟอร์จิล ฟานได เจ็ด คะแนน ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่โดดเด่นของทีม ช่วยป้องกันได้ในหลายจังหวะ แล้วก็ถือว่าจัดการกับอีซักได้ดีนะครับ โดยเป็นตัวจริงที่ถือว่าเล่นตามได้มาตรฐานของตัวเอง แต่ว่าในท้ายที่สุดถูกดันขึ้นไปในแนวรุก แต่ว่าก็เหมือนจะไม่ได้ช่วยเกมรุกอะไรมากนัก แบ็กซ้าย เอนดู โรเบอร์สัน ห้า คะแนน โดยมีจังหวะบล็อกที่ดี หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ และพยายามเติมพลังงานให้กับทีม โดยเฉพาะในช่วงท้ายที่ต้องทำเกมรุกหนักๆ แต่เขาก็พ่ายในการขึ้นโหม่งกับจาคอบเมอร์ฟี่ ซึ่งนั่นทำให้ทีมเสียประตูที่สองนั่นเอง มิดฟิลด์คู่กลางคนที่หนึ่ง ไลอันกาเฟนแบต สี่ คะแนน โดยในนัดก่อนที่เล่นกับนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์ปาร์ค ดูเหมือนไลอันกาเฟนแบตก็จะเล่นไม่ออก และเกมนี้ก็แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ ซึ่งพอต้องถอยตัวเองไปเล่นเซนเตอร์เนี่ย ดูเหมือนจะเล่นไม่ได้มากกว่าตำแหน่งกลางรับอีก และมิดฟิลด์ตัวรับคนที่สอง อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ห้า คะแนน โดยถือว่าอย่างน้อยเขาก็พยายามที่จะพาบอลขึ้นหน้าอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็โดนตัดได้ง่าย และแม็กอลิสเตอร์ยังเป็นคนประกบแดนเบิร์น ซึ่งนั่นทำให้เกิดความผิดพลาดจนเป็นที่มาของการเสียประตูแรก ปีกขวา โมฮัมเหม็ดซาลาห์ สาม คะแนน โดยตั้งแต่บางโมเข้าสู่ช่วงศีลอด ดูเหมือนฟอร์มก็จะ drop ลงไปชัดเจน ไม่มีส่วนกับเกมรุกของทีมเลย และเวลาครองบอลก็ไม่สามารถสร้างสรรค์อะไรให้กับทีมได้ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเพื่อนอีกสองคนไม่ช่วย แต่ก็ต้องยอมรับว่าซาร่าก็ลากผ่านใครไม่ได้เลยในช่วงหลัง กองหน้าตัวล่าง โดมินิก โซบอสไล สี่จุดห้า คะแนน โดยในช่วงแรกถือว่าวิ่งผ่านดีนะครับ แต่หลังจากนั้นบอลเหมือนข้ามเขาไปหมดเลย ทำให้โซบอสไลแทบจะหายไปจากเกมเลยก็ว่าได้ และถึงแม้เขาจะมีส่วนมากขึ้นในครึ่งหลัง โดยเฉพาะที่ต้องเน้นครองบอลบุก แต่ควรจะกล้าได้กล้าเสียมากกว่านี้นะครับ หลายครั้งที่เขาวนกลับหลัง ซึ่งบางทีมันอาจจะไปต่อได้มากกว่านี้ ปีกทางด้านซ้าย หลุยส์ ดิอาซ สาม คะแนน โดยดิอาซนะครับก็ถือว่าฟอร์ม drop ลงไปชัดเจน ขาดคุณภาพในจังหวะสำคัญสำคัญที่ควรจะต้องทำให้ได้ดี โดยเฉพาะในเกมรุก แล้วก็แทบไม่ผ่านทริปเปียร์เลย กองหน้าตัวเป้า เดียโก้โชต้า สาม คะแนน โดยโชต้านะครับ ถือว่าแทบไม่มีส่วนกับเกมอะไรทั้งสิ้น เรียกได้ว่าหายไปจากเกมเลยก็ว่าได้ ไม่มีส่วนกับเกมแม้แต่นิดเดียว และโอกาสเดียวที่เขามี มันก็ควรจะต้องทำได้ดีกว่านี้ ซึ่งก็ถือว่าเขายิงได้โคตรผิดหวังจริงๆครับ ต่อมาเรามาดูผู้เล่นในตำแหน่งสำรองกันบ้างนะฮะ คนแรก ดาวิน นูเยส สี่ คะแนน โดยนูเยสมีวูบวาบแค่จังหวะเดียวเท่านั้น นอกนั้นได้ข้อดีคือช่วยวิ่งไล่บอลจากหน้ามาหลัง เคอร์ติส โจน ห้า คะแนน มีโอกาสได้ยิงนะครับ แต่ว่าติดเซฟนิกโป๊ป และก็สามารถเติมพลังในแดนกลางให้กับทีมได้ดีอยู่ โคดี้กักโป สี่ คะแนน ก็ดูเหมือนว่ากักโปเนี่ยจะยังไม่ฟิตเท่าไหร่นะครับ ส่วนร่วมกับเกมก็ยังไม่ค่อยมีเลยนะครับผมเฟียเดโก เคียซ่า เจ็ด คะแนน ดูมีความวูบวาบมากที่สุด แล้วก็มีชีวิตชีวามากที่สุดกับทีมนะฮะ ซึ่งความมุ่งมั่นของเขาก็สามารถทำให้เขายิงประตูได้อย่างใจเย็นสุดๆ นี่เรียกได้ว่าเป็น Man of the Match เลยก็ว่าได้ ทั้งๆที่เพิ่งลงมาเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำ ฮาวิเอเลียส เจ็ด คะแนน โดยเอเลียสนะครับสามารถสร้าง Impact ให้กับทีมได้พอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะการแอสซิสต์จุดประกายความหวังให้กับเคียซ่ายิงเข้าไป แต่ดูเหมือนประตูแรกก็จะมาช้าไปหน่อยนะฮะ จึงทำให้เวลาที่เหลือเนี่ยไม่พอสำหรับการไล่ประตูตีเสมอนิวคาสเซิลนั่นเอง โดยลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับยก Man of the Match ให้กับเคียซ่านะครับเพราะรู้สึกว่าเล่นดีกว่าไอ้พวกตัวจริงที่ลงไปซะอีก และควรได้รับโอกาสมากกว่านี้ ซึ่งต่อจากนี้นะครับก็หวังว่าอาร์เน่ ชล็อตจะให้โอกาสเคียซ่ามากกว่านี้นะฮะในช่วงที่บังโมฟอร์มตกนะครับโดยทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลจากลิเวอร์พูลเอ็กโคนั่นเอง